สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หมูป่าผัดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบต่างๆในการทำ หมูป่าผัดพริกแกง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อหมูป่า ใบกะเพรา ซอสปรุงรสอเนกประสงค์ นมสด พริกแกงหยาบ พริกไทยอ่อน พริกจินดาแดงเขียว ใบมะกรูด กระชายซอย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ แล้วใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ รอให้น้ำมันเริ่มร้อน สักพักนะครับ แล้วทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ ต่อไปนำพริกแกงหยาบลงไปผัดต่อนะครับ ผัดไปจนพริกแกงเรามีความหอมนะครับ ก็ทำการผัดไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆในการผัดพริกแกงนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรง อาจจะทำให้พริกแกงเราไหม้ได้นะครับ ถ้าพริกแกงไหม้ก็จะทำให้รสชาติของผัดเรามีความขมนะครับ ก็ทำการ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ เมื่อเราผัดพริกแกงจนมีความหอมแล้ว ต่อไปเราจะนำเนื้อหมูป่าลงไปผัดต่อนะครับ แล้วทำการผัดไปเรื่อยๆ จนเนื้อหมูป่าเริ่มสุกนะครับ เมื่อเราผัดจนเนื้อหมูเริ่มสุกแล้ว ต่อไป เราจะนำซอสปรุงรสอเนกประสงค์ใส่ลงไปผัดต่อนะครับ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะนำกระชายซอยและพริกไทยอ่อนใส่ลงไปผัดต่อนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ส่วนพริกจินดาแดงและเขียวเราจะเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ เป็นกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะนำนมสดใส่ลงไปผัดต่อนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน ต่อไปเราจะนำพริกจินดาแดงและเขียวใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยใบกะเพราใส่ลงไป แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าแค่พอให้ใบกะเพราสลดก็พอนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เมนูหมูป่าผัดพริกแกงของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ เตรียมจานเดี๋ยวตักใส่จานกันเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันต่อนะครับ ว่าเมนูหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ